ครับวันนี้ปรับปรุงคอกควายนะครับ เอาดินลงนะฮะหน้าฝนนะครับน้ำขังนะครับไม่สามารถนำอาหารมาให้มันได้นะครับ เราเลยทำการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ใช้เงินอยู่พอสมควรนะครับ ปรับปรุงใหม่นะฮะ อันนี้ก็ผ่านไปเกือบ10 รถแล้วนะครับ ยังไม่ได้ครึ่งเลย นี่ครับควายครับ ก็นอนอยู่ในคอกนะครับหลังจากกินอาหารเช้าแล้วนะฮะกินหญ้าตอนเช้า รอช่วงบ่ายครับรอช่วงบ่ายอยู่นะครับ อะไรลูกอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันหมดแล้วก็นอนพากันนอน พากันนอนลูก รอกินช่วงบ่ายรอกินช่วงบ่ายเนาะ โอ้ยหาเล็มกินกิ่งไผ่นะครับ วันนี้อากาศก็ ขมุกขมัวนะฮะเนี่ยอากาศฝนจะมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ลูก ระวังหนามทิ่มตานะ หนามจะทิ่มตาเอา กินอะไรเลิฟลูกรอก่อน รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อมาให้ นะครับ เริ่มหิวอีกแล้วภาคบ่ายนะครับภาคบ่ายเริ่มหิวอีกแล้ว นี่ครับผลจากการปรับปรุงนะครับปรับปรุงเรียบร้อยแล้วครับฝนตกมาแบบ ฟ้ามืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ มันก็เลยออกมาในสภาพนี้นะครับเละเทะไปหมดเลยนะครับ วันนี้เราก็เอาอาหารเอาหญ้าไปให้ควายลำบากหน่อยนะครับ เกือบเท่ากับ คอกแล้วนะครับ ความสูง เอาไว้หน้า หมดฝนแล้วเราค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับควายครับ มันก็จะเล็มกินอยู่แถวๆนี้นะครับ เนี่ย ฮะ ครับสภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับ นี่ครับโคลนครับตั้งแต่หน้าประตูเลยนะครับ ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับคอกควายครับ คอกควายนะครับ ต้นไม้พวกนี้ก็ต้องเอาลงนะครับ นี่ต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ นี่ครับประดู่ครับฮะ ใครสนใจต้นประดู่นะครับ นู่น ต้น อะไรนะตัวเองต้นเคงเนี่ย ต้นเคงครับ เอาไว้ทำบ้านได้เป็นหลังๆนะครับเนี่ยหลังสองหลังนะครับ นี่ครับ ก็จะขายอยู่นะฮะมีเนี้ยก็จะขายอยู่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะฮะ